สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ ในคาบนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ ไม่เจอกันมานานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเอก็จะพาเด็กๆย้อนกลับไปว่าครั้งแรกที่เราเคยเจอกันเราเรียนเรื่องอะไรไป แล้วสุขศึกษาในป.2 เนี่ยต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ ช่วยปิดไมค์หน่อยนะคะลูก ปิดไมค์ด้วยนะ นะคะ กลับมานะคะ มาดูเร็วว่าสุขศึกษาป.2 เนี่ยมันต้องเรียนอะไรบ้างเรื่องที่1เลยนะคะอวัยวะภายใน นะคะจำได้ไหมคราวที่แล้วเราเคยเจอกันคาบหนึ่งเรียนเรื่องอวัยวะภายในแล้วครูก็เคยให้ใบงานอวัยวะภายในไปทำใช่ไหมนะคะนอกจากอวัยวะภายในแล้วก็มีเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ครอบครัวของเราแล้วก็เพื่อนนะคะเนี่ยใน4เรื่องนี้ครูเอเคยให้ใบงานหนูไปทำแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเทอมนี้เดี๋ยวเราจะมาย้อนกันเนาะแล้วต่อไปนะคะแต่เทอม2เนี่ยที่เราจะได้เรียนก็จะมีพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะคะความภูมิใจในตนเองสุขภาพที่ดีอาหารดีมีประโยชน์นะนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนนะคะรวมไปถึงของเล่นของใช้การป้องกันการเจ็บป่วยชีวิตปลอดภัยเครื่องหมายเตือนภัยนะคะ ในวิชาสุขศึกษาเนี่ยให้เด็กๆใช้สมุดอย่างเดียวนะคะจะใช้เล่มบางก็ได้นะคะเด็กๆจะไม่มีหนังสือจะใช้วิธีเรียนกับครูเอแล้วก็โจทย์สรุปงานนะคะ มีใครสงสัยไหม ในวิชาสุขศึกษามีใครสงสัยไหมพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศแน่ เด็กๆดูค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไหมลูก เคยได้ยิน
รู้จักได้ยินค่ะ
อ๋อ รู้จักเหรอ
เคยได้ยินค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมตอนนี้เด็กๆยังไม่ต้องเขียนอะไรนะจ๊ะฟังครูก่อนฟังครูอธิบายแล้วเดี๋ยวครูมีงานให้ทำนะคะรู้จักสุภาพบุรุษใช่ไหมสุภาพบุรุษนี่เขาหมายถึงใคร
หนัง
เขาหมายถึงใครเอ่ยอุ๊ยผู้ชาย
ผู้ชาย
เก่งมากเขาหมายถึงผู้ชายและสุภาพสตรีล่ะเขาหมายถึงใครคะ
ผู้หญิงค่ะหญิง
เขาหมายถึงผู้หญิงนะคะแล้วเด็กๆคิดว่าคำว่าสุภาพบุรุษเนี่ยที่แปลว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องมี นิสัยใจคอลักษณะอย่างไรคะลูก เด็กๆคิดว่าต้องเป็นยังไง
ต้องให้ผู้หญิงไปก่อนครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเหรอคะอะไรอีกคะ
ใจดี
ใจดีอ๋อ อะไรอีกจ๊ะ อะไรนะ
คนใส
ให้เกียรติผู้หญิงค่ะ
โอ้ให้เกียรติผู้หญิงโอ้น่ารักมากไม่รู้คำตอบจากใครนะ อะไรอีกคะ
ใสค่ะ
อะไรใสๆนะ
เป็นคนใส
เป็นคนใสๆเหรอ <chuckles> ยังไงคะลูกไหนไหนอธิบายนิดนึงเป็นคนใสๆคือยังไงคะแบบว่า เป็นคนดีใช่ไหมสีเทียน
นะคะ
ตอนนี้ใครเปิดไมค์แทรกอยู่นะคะถ้าใครตอบเสร็จแล้วก็ปิดไมค์นะจ๊ะลูกนะคะสีเทียนหมายถึงใสๆคือหมายถึงคนที่แบบว่าคนดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะลูกประมาณนี้นะ จ้ะนะคะอันนี้คือสุภาพบุรุษในความเข้าใจของเด็กนะแล้วสุภาพสตรีล่ะคะที่หมายถึงผู้หญิงอ่ะเด็กๆคิดว่าเป็นยังไงคะลูก สุภาพสตรีเรียบร้อย
เรียบร้อย ร้อยค่ะ
เป็นคนใส
สดใสเหรออะฮะแล้วไงอีก
ใสใส ใสตามเหมือนเดิม
เออสดใสกว่าเดิม <chuckles> แล้วไงอีกคะมีอีกไหม อะไรนะ
หาย
โอ
คุณเอ๊ค่ะ
้ ว่าไงคะ
ต้องเขียนไหมคะ
ยังไม่ได้บอกให้เขียนเลยจ้ะ ครูยังไม่ได้บอกให้เขียนเลยนะ นะคะสุภาพสตรีในเท่าที่เด็กๆเท่าที่ครูเอฟังเด็กๆมาเด็กๆก็บอกว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนดีอะไรประมาณอย่างนี้เนาะนะคะ คราวนี้มาค่ะเดี๋ยวครูเอจะให้ดูสุภาพบุรุษเป็นยังไงบ้างมาดูซิว่าผู้ชายที่อยู่ในป.2 เนี่ยมีใครมีลักษณะตรงตามกับที่ครูเอบอกในนี้หรือเปล่าเรามาสังเกตเพื่อนเราแต่ละคนนะคะสุภาพบุรุษนี้จะต้องเป็นไงชอบช่วยงานผู้หญิง ชอบช่วยงานผู้อื่นไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเพศหญิงหรอก ช่วยงานเพื่อน นะคะสังเกตแต่ตอนที่ทำเวรสิมีเพื่อนผู้ชายคนไหนช่วยงานช่วยทำเวรดีบ้าง มีไหมเราเคยเจอไหมเพื่อนผู้ชายแบบนี้นะคะ2เป็นยังไงโอ้เสียสละเก้าอี้ให้เพื่อนผู้หญิงนั่งหรือว่ามีแบบว่าคือมีนิสัยชอบเสียสละอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือสิ่งของหรือว่าอะไรก็ตามนะคะก็คือแบบว่าเสียสละให้ผู้อื่นนะคะ อันนี้คือคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษนะแล้วอะไรอีก ใน PowerPoint เนี่ยตัวหนังสือมันติดกันนะแต่ว่าความจริงที่ครูเอทำอ่ะมันไม่ได้ติดกันแบบนี้เด็กๆพอจะมองออกไหมจ๊ะ ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวครูเอจะค่อยไปแก้ใหม่เนาะ
ผมเห็นมันไม่ติดครับ
พูดจา อ๋อหนูเห็นไม่ติดเหรอโอเคแต่ว่าในที่โชว์ของครูเอมันติดกันน่ะ อันที่3นะคะพูดจาไพเราะ ใครในห้องเราผู้ชายคนไหนเป็นคนพูดจาไพเราะบ้าง นะคะพูดจาไพเราะชอบพูดครับ พูดครับไม่ พูดค่ะ
My heart ครับ My heart.
ไม่พูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนพูดจาไพเราะเห็นไหมคะพูดจาไพเราะต่อไปมีอะไรอีกไม่ล้อเลียนผู้อื่นหรือหัวเราะผู้อื่นที่อ่อนแอกว่าไม่รังแกผู้อื่นไม่ล้อเลียนเพื่อนเห็นไหมอันนี้ก็แสดงถึงความเป็นสุภาพบุรุษแล้วนะลูกมีผู้ชายคนไหนตรงตามนี้บ้าง หลายคนนะเพื่อนเราอ่ะส่วนมากผู้ชายห้องเราก็จะแบบนี้ไม่ใช่หรอ เพื่อนผู้ชายป.2 น่ารักจะตายใช่ไหมคะลูก เรามาดูซิ นอกจากนี้นะคะลูกไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี น้องยกมือเหมือนเป็นผู้ชายเลยอ๋อ <laughs> นะคะ เพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะคำว่าขอบคุณ กับคำว่าขอโทษ นะคะคำว่าขอบคุณกับคำว่าขอโทษเราจะขอบคุณเมื่อเพื่อนให้ความช่วยเหลือเรา และเราจะพูดคำว่าขอโทษเมื่ออะไรคะลูกเรากระทำผิดต่อผู้อื่นสองคำนี้เป็นสิ่งที่ควรพูดนะควรพูดให้ติดปากนะคะเพราะเป็นคำพูดที่แบบว่ายังไงลูกคนฟังแล้วรู้สึกไงดีไหม รู้สึกดีสิบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะไปทำเพื่อนอ่ะแล้วเราก็พูดว่าขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะเป็นยังไงลูก เพื่อนก็จะแบบโอ๊ยโกรธน้อยลงเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจนะให้อภัยกันไปอย่างนี้ใช่ไหมนะคะแล้วบางทีเวลาเพื่อนให้เรายืมของอย่างเงี้ยเพื่อนช่วยให้ความช่วยเหลือเราอ่ะคำว่าขอบคุณก็เป็นคำที่ควรจะพูดนะคะไม่ใช่เฉพาะเพื่อนหรอกค่ะลูกผู้ใหญ่นะคะเมื่อเวลาผู้ใหญ่ให้ของนะคะผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนูหนูก็ควรจะพูดขอบคุณครับขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยถูกไหมคะ นะคะแล้วก็คำว่าขอโทษก็เหมือนกันนะคะลูกอย่างเช่นบางทีอะครูเอไม่ได้ตั้งใจน่ะเผลอเดินเดินไปเหยียบเท้านักเรียนอย่างเงี้ยครูเออะถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่กว่าครูเอก็ควรจะพูดคำว่าขอโทษนักเรียนครูเอก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะคะลูกยังไม่จดอะไรนะอย่าเพิ่งจดนะงานยังไม่ถึงจากงานยังไม่ถึงไม่ต้องรีบนะคะ ต่อไปค่ะสุภาพสตรี ใครเป็นสุภาพสตรีบ้างในห้องนี้ยกมือให้ดูหน่อยเร็ว ใครคือสุภาพสตรีสุภาพสตรีคือผู้หญิงหรือผู้ชายจ้ะลูก
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
สุภาพสตรีหมายถึงผู้หญิง นะคะหมายถึงผู้หญิงในห้องเรามีใครบ้างเป็นสุภาพสตรีมาดูค่ะสุภาพสตรีต้องเป็นไง การแต่งกายพูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีน้ำใจเห็นไหมคะมีนิสัยโอบอ้อมอารีแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนๆนะคะลุกนั่งเดินในท่าที่เรียบร้อยสำรวม ใครเป็นแบบนี้บ้าง มีใครเป็นแบบนี้บ้างจ๊ะ มีไหม มีสิพวกเรา <laughs> พวกเรามีสิพวกเราทุกคนไงผู้หญิงไงผู้หญิงพวกเราเป็นอย่างนี้นะพวกหนูแต่งตัวเรียบร้อยเวลาคุณครูเข้าไปสอนหนูในห้องอ่ะหนูก็คุณครูเอ๊คะคุณครูเอ๊ขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แสดงว่าหนูพูดจาเรียบร้อยไพเราะอ่อนหวานนะคะลูกนะ การลุกการเดินการนั่งเนี่ยเวลาเรานั่งเข้าแถวอ่ะเวลาที่อยู่ในแถวใช่ไหมเรานั่งอยู่พอคุณครูเขาบอกว่านักเรียนทั้งหมดยืนตรงเด็กๆก็จะเป็นไงค่อยๆลุกขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะไม่แบบ ยกขาขึ้นมาเพื่อกระโดดยืนเราไม่มีใครเป็นแบบนั้นใช่ไหม ผู้หญิงป.2 เรียบร้อยจะตายนะคะ คราวนี้เนี่ยคือ ลักษณะนิสัยของสุภาพสตรีค่ะ นะคะอ้าวคราวนี้มาถึงงานเราแล้วล่ะนี่หน้าตางานของครูเอเปิดสมุดหน้าแรกแล้ว นะคะเห็นไหมครูเอเขียนตัวอย่างให้เรียบร้อยเลยมาถึงงานแล้วค่ะ เปิดสมุดหน้าแรกขึ้นมาหนูเห็นวันที่ครูเอไหมจ๊ะ เห็นไหมวันนี้วันอะไรวันอังคารวันอังคารที่2พฤศจิกายนนะคะพ.ศ.
เขียนค่ะ เขียนค่ะ
2564 เขียนวันที่ลงไปในบรรทัดแรกนะคะ แก้วมุกสวัสดีจ้าวิเด็กป.2 นี่เปิดกล้องเกือบทุกคนเลยอ่ะน่ารักมาก เยี่ยมจริงๆนะคะอ้าวนะคะเขียนลงไปแล้วสิ่งที่หนูต้องเขียนก็คืองานครั้งที่1ตรงนี้หนูต้องเขียนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหนูขาดงานไหนแล้วหนูมาถามงานครูเนี่ยครูจะได้ตอบได้ไงว่าครูจะได้ส่งงานตัวอย่างให้หนูดูได้ไงว่าอ๋องานครั้งที่1ทำอันนี้นะอย่างเงี้ยค่ะลูกงานครั้งที่1พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศอ๋อมีคนส่งมาค่ะ KK โอเคค่ะ นะคะ คราวนี้ความเป็นสุภาพบุรุษมีอะไรบ้างเขียนโจทย์ก่อนก็ได้นะ เขียนโจทย์ก่อนก็ได้ลืมไปหรือยังสุภาพบุรุษเป็นยังไงเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้ เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เลย
ต้องเรียบร้อย
เรียบร้อยอะไรอีกหรอ มีอะไรอีกจ๊ะ
มีน้ำใจต่อผู้หญิง
ใจดี
มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื
ครู่เอ้คะหนูเห็นยังไม่
น
เสียสละค่ะ
เต็มจอค่ะ
หนูเห็นไม่เต็มจอ หนูเห็นไม่เต็มจอเหรอจ๊ะเดี๋ยวครูเอ๊ขอดูก่อนนะ เฮ้ย มันเต็มจอแล้วนะแพร เดี๋ยวก่อนนะแพรมองเห็นหรือยัง แพรมองเห็นหรือยังคะแพรทำมือถือเป็นแนวนอนสิ แพรใช้มือถือหรือแท็บเล็ต
ใช้คอมค่ะเมื่อกี้มันยังไม่เห็น
และตอนนี้เห็นหรือยังจ๊ะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคจ้าเห็นแล้วนะคะโอเค มองเห็นชัดเจนนะพวกเรานะคะ โอเค let's go สีเทียนบอกค่ะ สีเทียนพิมพ์เก่งนะเนี่ยใช้แป้นพิมพ์เก่งนะเนี่ยสีเทียน เริ่มคล่องแล้วใช่ไหม อ้าวความเป็นสุภาพบุรุษมีอะไรบ้างครูเอไม่ต้องเขียนให้ดูแล้วใช่ป่ะหรือต้องเขียนให้ดูอีกเนี่ย เด็กๆมาช่วยครูเอตอบดีไหม เด็กๆมาช่วยครูเอไหมแล้วครูเอจะได้ช่วยพิมพ์ให้เอาเปล่า มีอะไรบ้าง ไหนลองบอกมาเร็วมีอะไรบ้างจ๊ะ
เสียสละค่ะ
เสียสละ มีความ
ใจดีค่ะ
มีคนบอกว่าใจดี มีความเสียสละ หนูใช้คอมเรียนค่ะ โอเคจ้า นี่ไงมีความเสียสละ แล้วเมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าอะไรอีกนะ เป็นคนมีนิสัยใจดี อย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย ปิดไมค์ด้วยนะ เนื่องจากผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่มีความแข็งแรง อ๋อ ผู้ชายเป็นเพศที่มีความแข็งแรง เข้มแข็งมาก อดทนสูง ความอดทนสูงเนี่ย ผู้ชายเนี่ยก็จะมักเป็นคนที่แบบว่าคอยปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าใช่ไหมคะ ต้องคอยปกป้องคนอื่นนะ ไม่ใช่คอยรังแกคนอื่นนะคะ ผู้ชายอ่ะ มีอะไรอีกในข้อที่2 ช่วยบอกครูเอหน่อย ครูเอช่วยพิมพ์ให้ มาเร็ว
มันรู้
ใจค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
น้ำใจค่ะ
มีน้ำใจ
ชอบแบ่งปันผู้อื่น
แบ่งปันขนมให้เพื่อนกัน
ช่วยเหลือ
โอ้ มีนิสัยชอบแบ่งปัน อย่างนี้ใช่ไหมคะ มีอะไรอีก อะไรที่เป็นแบบหลักๆของนิสัยผู้ชายเลย สุภาพบุรุษเลย
ชอบช่วยเหลือค่ะ
ชอบช่วยเหลือ อ๋อ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ครูเอเอามาใส่ตรงนี้ดีกว่า ชอบช่วยเหลือ ผู้อื่น นะคะ อันที่3เป็นไงนะ คอยปกป้อง ปกป้องใคร ปกป้องผู้ที่เป็นไงคะ
แอกว่า
ผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะ สุภาพบุรุษต้องเป็นอย่างนี้นะคะ จะไม่รังแกผู้อื่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหนู
อ่ะ
อ่อนเอ
อ่อน อะไรเหรอคะลูก อ่อน
เปล่ามันผิดค่ะ
อะไรเหรอคะ ว่าไงคะลูก
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ มันเขียนติดกันใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ ก็เลย เอ๊ะ เอ๊ะ อ่อน อ่อนแอะเหรอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะทักครูเอตรงนี้ใช่ไหมลูก โอเค ต่อไป เขียนนี้ไปเนาะ สุภาพบุรุษ ช่วยกันคิดสุภาพสตรีไหม หรือว่าอยากเขียนเอง อยากเขียนเองไหม ลองไหมอ่ะ
ไม่เอา
ไม่
เอา
ค่ะ
ไม่เอา งั้นเราจะช่วยกันใช่ไหมจ๊ะ เราจะช่วยกันใช่ไหม ถ้าจะช่วยกันก็บอกครูเอมา สุภาพสตรีจะต้องเป็นยังไงคะลูก พฤติกรรมของสุภาพสตรี มีนิสัยเป็นไง
ต้อง น่ารัก ไปเรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
อ๋อ เรียบร้อย เรียบร้อย นอกจากเรียบร้อยแล้วเป็นไงอีก
น่ารักพูดไพเราะค่ะ
หวานค่ะ
มีจิตใจ อ๋อ น่า อะไรนะ น่ารักเหรอ มีจิตใจที่เป็นไง
อ่อนหวาน
ไว้ ไพเราะค่ะ
สวยเหรอ อ๋อ ยังไงนะคะ <chuckles>
จิตใจงดงาม
อา
พูดจาไพเราะ
อามี
ใจอ่อนไหวค่ะ
อ๋อมีจิตใจดีอ๋อมีเพื่อนบอกว่าจิตใจ
สุภาพเรียบร้อยค่ะ
อามีจิตใจดีมีความเมตตาอย่างงี้ใช่ไหมคะลูก อามีความเมตตาแบบนี้ใช่ไหมอะไรอีก นิสัยอะไรที่เป็นของผู้หญิงอีก
พูดเพราะค่ะ
หวานค่ะ
อ้อ พูดจาไพเราะอาเก่งมากแค่นี้เองง่ายไหมสุขศึกษาของเรา
พูดเพราะ
นะคะคนไหนที่เขียนช้าก็พยายามรีบเขียนหน่อยนะ น้องไม้เขียนเร็ว น้องไม้จับดินสอด้วยเร็วจับดินสอด้วยครับ นะคะ
ยังเขียนได้แต่สุภาพบุรุษเลยค่ะ
จ้ะ ทำงานหน้านี้เลย ตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะหมดเวลาในวิชาสุขศึกษาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเอจะส่งงานให้หนูย้อนหลังทางไลน์นะคะ หนูไม่ต้องกังวล
เสร็จแล้วค่ะ
หนูไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวหนูไปทำต่อในไลน์ได้เลย โอเคไหม โอเคนะจ๊ะ และเดี๋ยวเรา และเราก็จะ
สวัสดีค่ะครูเอ
จ้ะและเราก็จะเจอกันใหม่ในคาบหน้าในคาบต่อไป
สวัสดีค่ะครูเอ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูเอ
สวัสดีจ้ะ